สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมา พับเหรียญโปรยทานกันลายแบบนี้นะคะ ลายดอกกุหลาบ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมด 8 เส้นนะคะ 8 เส้น ใช้2สี ความยาว 35 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ เราก็จะพับ ลงมาเนี่ย 10 เซนติเมตรนะคะ อันนี้เราพับไว้แล้ว พับลงมา 10 เซนติเมตร ทีนี้เราก็จะมาแยก ริบบิ้นออกมาเป็นคู่นะคะ เมื่อเราแยกมาเป็นได้4คู่แล้วนะคะ เราก็จะ พับทำฐานนะคะ เอาด้านที่สั้นนะคะ ไว้ข้างบนนะคะ เส้นที่2ของเส้นที่1นะคะ เส้นที่3ของเส้นที่2นะคะ เส้นที่4สอดเข้าไปช่องเส้นที่1นะคะ แล้วก็รวบหางเส้นที่3ออกมา แล้วก็จับดึงดึงมันล็อกนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เหรียญ แล้วก็พับ ริบบิ้นลงมานะคะ ทับลงมา เส้นทางขวาด้านที่สั้นนะคะ ทับลงมา ข้างล่าง ก็ทับขึ้นไปแบบนี้นะคะ ด้านซ้ายก็ทับมา แล้วก็สอดนะคะ แล้วก็จับจับบีบบีบให้เข้าล็อกนะคะ เสร็จแล้วกลับด้านมา พับด้านสั้น ลงมาแล้วก็สอดนะคะ ข้างล่างก็ขึ้นข้างบน ชิ้นที่4ก็สอด แล้วก็กดกดบีบบีบให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับมานะคะ ทีนี้เราจะใช้เส้นนี้นะคะ บิดไปด้านหลังนะคะ1ครั้ง แล้วก็บิดอีกครั้งที่2นะคะ แบบนี้นะคะ บิดแบบนี้ แล้วเราก็จะมาสอดเข้าช่องนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะมาโผล่อีกฝั่งตรงกลางนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้ง4เส้นเลยนะคะเพื่อนๆ บิดครั้งที่1แล้วก็บิดมาครั้งที่2แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้เส้นนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พลิกอย่างนี้ พอได้แบบนี้นะคะ ครบทั้ง4เส้นแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาทำตัวกลีบนะคะ จับเช่นนี้มานะคะเพื่อนๆ เราก็ม้วนอย่างนี้นะคะ ม้วนเป็นวงกลมมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็นิ้วชี้เรานะจับไว้นะคะ อันนี้เราก็ม้วนกลับเป็นวงกลมมาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าลอดเข้าไปตรงใต้เส้นนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ ปลายของริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็มาจัดกลีบดอกนะคะ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ม้วนเป็นวงกลมมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ม้วนมาแบบนี้แล้วคว่ำริบบิ้นลงนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงช่องนี้นะคะ เขาก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ทำแบบเดียวกันนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาทำชิ้นนี้นะคะก็พลิกมาแบบนี้นะคะ ก็พลิกอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะยัดเข้า สอดเข้าตรงนี้นะคะช่องนี้นะ ถ้ามันนั่นไม่ได้แล้วก็ใช้ตัวช่วยนะคะ พลิกมาทางด้านหลังนะคะแล้วก็พลิกกลับมาอีกครั้งนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปช่องนี้นะคะ อันนี้ตัดริบบิ้นสั้นไปค่ะ มันจะเลยเสียบยาก ไม่ตก ได้แบบนี้แล้วก็ ตัด ริบบิ้นที่เกินออกมานะคะเพื่อนๆตัดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไนท์ดงหมูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ